สวัสดีค่ะ ดาวนะคะ จากเพจโปรมิตซูป้ายแดงแรงจัดเต็ม หลังจากที่เราไปเที่ยวสงกรานต์มาหลายวันนะคะ วันนี้ดาวจะพามาชมรถ Mitsu Xpander Cross H E V นะคะ เป็นรถสีขาวมุกค่ะ ที่ดาวจะได้ทำการส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ เรามาชมกันเลยค่ะว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง เชิญชมนะคะ Xpander Cross นะคะ รุ่นนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ดาวได้ติดอุปกรณ์บนฝากระโปรงรถจะเป็นอักษรโลโก้นะคะ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตนะคะของไรเดอร์นะคะ ที่แต่งให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ เรามาชมรอบรถกันเลยค่ะ สิ่งที่ดาวติดให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีเบ้ามือจับนะคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ กันสาดค่ะ ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ อันนี้ชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์สองจุดนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แต่งหล่อรอบคันเลยค่ะคันนี้ ภายในรถก็จะมีพรม หกดี นะคะ เป็นสีดำด้ายน้ำเงินนะคะ แล้วก็สครับเพจค่ะให้กับลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ กล้องบันทึกหน้ารถค่ะ เบาะหนังนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นดีๆ ดาวน์เริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ติดต่อมาที่เพจโปรมิตซูป้ายแดงแรงจัดเต็มนะคะ ดาวและทีมงานยินดีให้บริการค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ รอคลิปหน้านะคะ ว่าดาวจะมารีวิวรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกค่ะ บ๊ายบาย